กศน.ตำบล ห้า ดีพรีเมียม กศน.ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ข้อมูลทั่วไป กศน.ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ ตั้งอยู่อาคารจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตำบล บ้านโนนศิวิไล หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ประกอบไปด้วย คุณครูขันธจักรสกุลทรง คุณครูศศิวิมลศรีลำพัง คุณครูสิภาพรศรีขันสาย ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ครูกศน.ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาความรู้ในการจัดการเรียนการสอน มีการจัดเตรียมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นสำนักงานกศน.ครูมีการจัดทำฐานข้อมูลเพื่อบริหารจัดการให้เป็นปัจจุบัน กศน.ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ มีนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูจำนวน สาม คน มีนักศึกษาแยกระดับการศึกษาดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หกสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน มีนักศึกษาที่เข้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาพัฒนาอาชีพ การศึกษาอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการจักสานจากไม้ไผ่ จำนวน หก คน การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ โครงการวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรการเลี้ยงปลาดุก จำนวน ยี่สิบสอง คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน สิบแปด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวน เจ็ด คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จำนวน สี่ คน จัดกระบวนการเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สาม คน มีผลการดำเนินงานบรรลุเป้าหมาย ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานสถานศึกษา ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สภาพอาคารอยู่ในสถานที่ที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลักห้าสอและสะดุดตาผู้ใช้บริการ เกิดความรู้สึกเป็นมิตร มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่นโต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการได้แก่ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนออนไลน์ เป็นต้น มีการจัดทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น โครงการค่ายจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจนักศึกษากศน.อำเภอเขาวง โครงการค่ายอบรมให้ความรู้และการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โอไมครอน โครงการค่ายเรียนรู้คุณธรรมจริยธรรม สร้างจิตสำนึกสำหรับนักศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงการค่ายเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โครงการค่ายพัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา เป็นต้น ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ มีการจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่าย ในระดับพื้นที่ที่เป็นปัจจุบัน มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น เชิญเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า เชิญพัฒนาชุมชนอำเภอ มาให้ความรู้เกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และเอกชนในการกิจกรรมเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ ได้นำโปรแกรมระบบ แอล เอ็ม เอส Google Form Zoom Meeting มาใช้ในกระบวนการเรียนการสอนนักศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไป มีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เช่น การทำคลิปวิดีโอ หลักสูตรการทำขนมปอเปี๊ยะสมุนไพร หลักสูตรการทำขนมโดนัทจิ๋ว หลักสูตรการทำสลัดโรล